สวัสดีครับผมโน๊ต บีพี นี่คือเกม Survival Fountain of Youth part ที่แล้วเราเล่นไปแล้วก็ขึ้นไปก้อนหินแล้วก็ทดลองตกลงมาตายใช่ไหม ไม่ใช่ตายเขาเรียกว่าสลบ สังเกตควันตรงนั้นไหม ตรงนั้นคือที่มันเรียกว่า smoke signal ก็คือสัญญาณควัน แล้วผมลองเดินมาทางใต้ดู ที่ผมหันไปนี่คือทิศตะวันออก ผมเดินลงมาทางใต้ แล้วก็เจอกับปากถ้ำง่ายๆอย่างนี้เลย ผมเดินมาเนินนี้จึ๊บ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  เนี่ย ตรงเหมือนในแผนที่เดะเลย ปากถ้ำจะติดกับทะเล ถ้ามันจะง่ายขนาดนี้นะ แล้วเข้าถ้ำมันดูน่ากลัวซะเหลือเกิน เอาละครับท่านผู้ชม ในถ้ำจะมีอะไร เฮ้ย เมื่อกี้ตอนโหลดฉากอะนั่นไง 2 ตัว แล้วผมจะฆ่ามันยังไงเนี่ย ทุกคนเห็นไหม 3 ตัว เอามีดฟันได้ไหมเนี่ย แมงป่องครับทุกคน อันนี้อะไรเนี่ย เห็ดกินได้ไหมเนี่ย เห็ดพิษหรือเปล่า รู้สึกว่าจะมีเหมือนมีกองไฟสักอย่างหนึ่ง แล้วเหมือนมีอะไร เหมือนเป็นคนนอนหรือเปล่านะ ผู้รอดชีวิตเหรอ Check the map on the wall ตรวจสอบแผนที่บนผนังนั่นไง ใช่ไหม เราจะไปยังไงอ่ะ มันกัดเราไหม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ฆ่าได้ ตอนที่มันโหลดฉากอ่ะ มันบอกว่าถึงเราจะฆ่าไอ้แมงป่องพวกเนี้ยไปหมดแล้ว แต่มันจะกลับมาในไม่กี่วัน ก็คือมันไม่มีวันหมดอ่ะ อีก 2-3 วันอะไรงี้มั้ง มันก็เกิดขึ้นมาใหม่ มาเข้าใกล้แผนที่แล้วก็กดดู Island of Hope เป็นแผนที่เหรอ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน บนแผนที่นี้มันจะมี mark ที่เป็นแหล่งน้ำอยู่2จุด แล้วก็พูดถึงเกี่ยวกับอะไร spyglass แหล่งน้ำน่าจะเป็น2อันนี้ปะ เป็นรูปหยดน้ำนี้1จุด แล้วข้างบน1จุด ตอนเนี้ยมันเป็นเกาะใหญ่1อัน แล้วตรงนี้เป็นเกาะเล็กๆหรือเปล่า หรือว่าอะไร Take the letter เก็บจดหมาย
Our captain, Juan Ponce de Leon, also survived the shipwreck.
กัปตันของเราจวนพรเดลีออ
Sea currents brought him to this same island just a bit earlier before my awakening.
น ยังคงรอด ชีวิต จาก เรืออับปาง
He shelter.
อันนี้เล่าถึงชีวิตเรา
Then he started to act quick up the temporary camp.
เปล่า หลัง จากที่ได้ สร้างแคมป์
The captain began to explore this island.
กัปตัน
He named it the Island of Hope.
ได้สำรวจบนเกาะ แล้วตั้งชื่อนี้ว่าเกาะแห่ง ความหวัง
During his trip to the small nearby island, he heard distant cannon. This note
แล้วก็สร้างเรือ
then hurriedly packed his hurry.
กัปตันเป็น คนมาอยู่ในถ้ำนี้เหรอ
He forgot his spyglass on the small island. It could come in handy for me.
สรุปเราไม่ได้ เป็นกัปตันใช่ไหม มืดอีกแล้ว อันนี้อะไรเนี่ย เฮ้ย living water ไอ้นี่ไงสิ่งที่จะเพิ่ม HP สูงสุดอะ Note about the living water ฉันทิ้งขวด living water นี้ไว้เผื่อใครมาเจอ จะได้ฟื้นพลังชีวิตของเจ้า โชคดี สหาย Green Coconut เก็บมา แมลงป่อง เฮ้ย เก็บได้นี่หว่า อาจจะเอาไปทำยาหรือว่าปรุงอะไรสักอย่างได้หรือเปล่า เก็บไว้ก่อน เฮ้ย เชือก Easy เอ้า มีแคมป์ไฟให้ด้วย เราไม่ต้องก่อแล้วเนี่ย เห็นสัญลักษณ์ตรงกลางนี่ไหม ตอนนี้มันเที่ยงวันนะเนี่ย ทำไมมันมืดอ่ะ อ๋อ มันอยู่ในถ้ำ ถ้ำมันจะมืดขนาดนี้นะ Interaction no fuel add fuel กด R small stick มันบอกว่าอยู่ได้1ชั่วโมงครึ่ง ต่อ1อันหรือว่าต่อ9อัน กด R ดิ ตึ๊บ อ๋อ อันละชั่วโมงครึ่ง กิ่งไม้1อันอยู่ได้ชั่วโมงครึ่ง แล้วเราก็ต้องจุดไฟ ถามว่าจุดไฟยังไง ตรงนี้มันบอกว่าให้เราเลือกไอตัวจุดไฟอะ แต่เราไม่มี เราต้อง craft ไอตัวจุดไฟ อยู่ตรงนี้ Spindle Fire Starter ใช้กิ่งไม้2อันในการ craft แล้วก็กด Space Bar เพื่อ craft ใช้เวลาไป 40 นาที เวลามันก็ขยับไปอีกหน่อยนึง มันก็จะค่ำเร็วขึ้น quest มุมขวาบนบอกว่าทำอาหารที่ campfire craft steam leaf bandage craft wooden spear steam leaf bandage คืออะไร ผ้าพันแผลอะไรสักอย่าง ใช้ใบเขียวกับอีกอันนึงอะไรอะต้นไม้ที่มีใบกว้างๆ ใบตองเงี้ยเหรอ ถามว่าใบตองอยู่ไหน นี่ไง โอ้โห มีให้ซะด้วย นี่อะไรเนี่ย Piece of Jatoba กำเฮ้ย ต้องใช้ใบ Wild Leaf 2 อัน ออกไปหาใบตอง แล้วก็ตรงนี้ก็มีซากตัวอะไรสักอย่าง น่าจะเกยตื้น เฮ้ย เต่า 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 เต่านั้นมีสี่ขา ทำอะไรได้บ้าง มัน interactive ไม่ได้อะ อ้าว ก็ฆ่าได้นี่ เก็บทั้งหมดใช้เวลาครึ่งชั่วโมง กระเป๋าเต็ม กระเป๋าเต็ม swap โอเค ได้เนื้อเต่า มันมีวันบูดไหมเนี่ย อ้าว ได้ชิ้นเดียว อ๋อ มี3ชิ้น Put on shoulder บาย <laughs> อย่างนี้ก็ไม่ไหวนะ หาใบตองอีกอันไม่ได้อ่ะ พระอาทิตย์จะตกดินอีกแล้ว แบกเต่านี่วิ่งไม่ได้ด้วย สเตมิน่าก็ลดลงเรื่อยๆ หมดแล้ว ต้องยืนนิ่งแล้วพัก ถ้าจะสำรวจเกาะเราต้องไม่คราฟของ เพราะว่าคราฟของมันกินเวลาไปเยอะมาก ไม่ทันไรก็เย็นแล้วเนี่ย แต่ถามว่านอนในนี้ได้เหรอ ที่เต็มไปด้วยแมงป่อง ตอนนี้หิวน้ำ หามะพร้าวเขียวกินก่อน มะพร้าวเขียวอยู่บนต้น เอามา1ลูก เอ้า ทำไมอ่ะ อ๋อ เพราะว่ามันมืด มันก็เลยมีโอกาสบาดเจ็บเพิ่มขึ้น 15% อย่างนี้ก็ได้เหรอ แค่มันมืดก็อันตรายเพิ่มขึ้นอย่างนั้นเหรอ แล้วฉันจะทำยังไง เราทำทีละอย่าง เราจุดไฟก่อน เราจะทำอาหาร Ignite กด Space Bar ก็ได้ แล้วก็ไปที่ Crafting แล้วก็ไปที่เอาเนื้อย่างนี่แหละมา อันนี้น่าจะเป็นเนื้อเต่า craft ไม่ได้ ทำไม craft ไม่ได้ Can be craft on approach machine interaction อ๋อ นี่ไง ต้องกดที่กองไฟแล้วก็คลิกเลือกเนื้อ เอากี่ชิ้นใช่ไหม ชิ้นเดียว ใช้เวลา 40 นาที โห นานมาก เนื้อเราอยู่ไหน เนื้อย่างอยู่นี่ กด Space Bar กิน เอ้า ไฟดับ ไม่เป็นไร เรานอน เอ้า ไม่มีที่นอน งานหยาบ นั่นไม่ใช่ปัญหา เพราะเราคราฟที่นอน โอ้มี 5 ใบพอดี กด E confirm กด E กด Space Bar Build เราจะนอน กี่ชั่วโมง 5 ชั่วโมง เราอยู่ในถ้ำได้รับการป้องกันอย่างเต็มเปี่ยม Wind Protection Water Protection 5 ชั่วโมงมันจะแบบเช้าๆพอดีเลยอะ Sleep ตอนนี้เราหิวน้ำมาก ไม่มากเท่าไหร่ก็ครึ่งหนึ่ง ต้องไปหามะพร้าวเขียวกิน ใช้เวลาไป 6 นาที แล้วเราจะคราฟมะพร้าว ใช้เวลาไป 10 นาที แล้วเราก็จะกินมะพร้าวเพื่อเพิ่มน้ำ สังเกตดูไอ้หลอดเขียวๆเนี่ย ผมรู้ละ ไอ้หลอดเขียวๆคือมันที่มันจะเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่ ตอนนี้เรามี 45 ใช่ไหม ถ้าเรากินมะพร้าว มันก็จะขึ้นมาเท่านี้ กินเข้าไป เพิ่มมาเป็น 75 ต่อมา มันให้คราฟสตรีมอันนี้ใช่ไหม เหมือนแบบเป็นผ้าพันแผล ใช้ได้กับแผลทุกชนิดเหรอ Minor Cut Normal Wound Severe Wound Infect Wound มันต้องหาใบตองมาอีกอันนึงอะ Torch ก็มีแต่มัน not available in demo แล้วก็มี Character ตรงนี้ มันสามารถอัพ stat ได้ด้วยใช่ไหม ทักษะเอาตัวรอด Concentration Concentration ก็คือถ้ากด V เนี่ย มันจะสามารถเห็นวัตถุพิเศษ อาวุธ กระสุน แล้วก็กระเป๋า มันจะไฮไลท์อ่ะ มันจะเป็นแสงวิบวิบวับวับอะไรสักอย่างหนึ่ง เดี๋ยวค่อยมาศึกษาทีหลัง Wooden Spear คราฟหอกมันต้องใช้ long stick เก็บได้จากต้น มันคือต้นอะไรอย่าง พวกนี้มันคือต้นปาล์มอะ เมื่อกี้ผมได้ลองนู่นนั่นนี่นิดหน่อย ก็พบว่ามันสามารถเปิดแผนที่ได้ แต่มันยังไม่มี เพราะว่ามันเป็นยุคเก่าไง เราต้องทำ mark แผนที่เอง มันมีให้กด mapping ก็คือกด space bar มันบอกว่าต้องการ mapping charcoal charcoal ก็คือถ่าน ไอ้ถ่านตัวเนี้ย mapping charcoal เนี่ยได้จากกองไฟ ทำยังไงนะ ลืมไปละ เราต้องก่อกองไฟก่อน กิ่งไม้เนี่ย เราก็ใส่ไป1อันใช่ไหม มันได้ชั่วโมงครึ่ง แล้วกด space bar ignite พอจุดไฟ อ้าว ยังไม่ได้จุดไฟ ทำไมมันจุดไม่ติดอ่ะ นี่ไง พอจุดไฟติดปุ๊บ กด E อีกทีนึง interaction เนี่ย กด E แล้วมันจะขึ้นมา นี่ to mapping charcoal ใช้กิ่งไม้1อัน จะได้ mapping charcoal มา2อัน แล้วเดี๋ยวเราจะไป mark แผนที่ จะไปทำแผนที่กัน กด J มันจะมีหัวข้อตรงเนี้ย resource map แล้วตรงคำอธิบายมันบอกว่าต้องปีนขึ้นไปที่ Cartographer Tree มันคือต้นอะไรสักอย่างไม่รู้ เพื่อที่จะปีนต้นไม้เนี่ยต้องใช้เชือกของ Ponderon เนี่ย Ponderion เนี่ย หรือ craft เองเอาก็ได้ ถ้าจำไม่ผิด part ที่แล้วอ่ะ เราเข้ามาในนี้แล้วเจอเชือก1อัน ก็คืออันนี้ ไม่รู้มันใช้ได้เปล่านะ Cartographer เราต้องหยิบใส่มืองี้ปะ ปึ๊บ ไม่ใช่ แล้วถามว่าไอ้ Cartographer Tree เนี่ยมันคือตรงไหน มันต้องเป็นที่สูงๆอ่ะ แล้วผมก็ลองเดินสำรวจมาเรื่อยๆ ผมเห็นไอ้ต้นไม้สูงๆเนี่ย ตั้งแต่อยู่ริมหาด ผมก็เลยลองมาดู ปรากฏว่าพอเข้ามาใกล้ๆ มันให้ place ladder ได้ วางบันได ทั้งที่ในตัวผมไม่มีบันไดนะ มีแต่เชือก ลองกดดูนะ อ้าว มันทำบันไดให้เอง แล้วคือฝนตก ขึ้นไปได้ไหม ขึ้นยังไง อ้าว เดินขึ้นอย่างนี้เลยเหรอ ไม่ต้องกด E กดอะไร ขึ้นได้เลย จะร่วงไหมเนี่ย เยอะ เสียวไส้ มันมุมขวาล่างมันบอกว่า Great place for mapping เฮ้ย นก มันมีนก ข้างหน้านี่มีรังนก มันน่าจะแบบ เฮ้ย อย่ามายุ่งกับรังฉัน มีไข่ โอ้ เก็บเลย เก็บไข่ เยี่ยม Great to mapping กด E แล้วก็มันจะขึ้นมาแผนที่ แล้วก็กด mapping ใช้ mapping charcoal มันบอกว่า mapping range เนี่ย 374 ใช้เวลา 3 ชั่วโมง ความสูงอยู่ที่ 125 ลอง start ดู ปึ๊บ ว้าว อ๋อ มันก็จะเป็นวงรัศมีรอบๆต้นที่เราปีนขึ้นไปอ่ะ แล้วเราจะลงยังไงเนี่ย ลงยังไง ฮัลโหล ขึ้นได้ให้ลง อย่างไรนี่ ก็เชือกมันอยู่ตรงนี้อ่ะ เฮ้ยเหี้ย อุ้ย อุ้ย ตกใจหมดเลย อันนี้คือค่อยๆลงใช่ไหม เอาใหม่ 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 คือเราเดินไปข้างหน้าอย่างนี้เลยเหรอ ฮึบ เฮ้ย เฮ้ย มันล็อกให้เอง มันล็อกเชือกให้เอง แล้วเราก็ก้มหน้าเดินลง นี่กด W นะ ก็คือเดินไปข้างหน้า มันก็ลง แล้วถ้ากดถอยหลังแหงนหน้าขึ้นให้กด S หรือถอยหลังอ่ะ กดถอยหลัง มันน่าจะเก็บเชือกนี้ได้ปะ เก็บเชือกยังไง ในตัวเราไม่มีเชือกแล้วอ่ะ เก็บไม่ได้ ทำแล้วทำเลย เชือกอ่ะ มันคราฟได้ มันใช้ไอ้ใบเขียวกับเลียนา เลียนาน่าจะเป็นพวกเถาวัลย์วะ เมื่อกี้ตอนเดินมาเห็นแวบๆนะ มันจะเป็นเถาวัลย์ที่พันกับต้นไม้อ่ะ ที่นี่ที่ไหนเนี่ย ฉันหลงทาง Bird of Paradise ไอ้ต้นนี้เหมือนแถวแถวบ้านเคยมีนะ มันเป็นต้นอะไรสักอย่าง เฮ้ย นี่ไง ใบตอง เก็บสิครับ รออะไร จะค่ำแล้วเนี่ย กระเป๋าเต็ม ให้สังเกต เย้ย งูอีกแล้ว งูอีกแล้ว แต่จิ้มทีเดียวมันก็ตายแล้วนะ ไม่รู้มันเอาไปทำอะไรได้ ไอ้หางกระดิ่งมันเนี่ย เก็บไปก่อน บ้านเราอยู่ไหนอะ นี่ ปากถ้ำอยู่ตรงนี้ใช่ไหม โอ้ยังต้องเดินอีกไกลเลยอะ จะค่ำแล้วด้วย กลับบ้านก่อนดีกว่า เถาวัลย์ เดี๋ยวค่อยคราฟเชือก ทีหลัง โอ้โห ตอนนี้มือเปื้อนเลือด นู่น สังเกตหินนั่นก็ได้ หินนั่นคือสัญลักษณ์บ้านของเรา ตอนนี้ค่อนข้างหิวน้ำ ของที่เราเก็บมาแล้วเอากองไว้ตรงเนี้ยยังอยู่แฮะ ไม่หายไปไหน นั่นอันกระดูกอะไรเนี่ย small animal remain อ่ะ จุดไฟ จุดไฟ ก็ต้องจุดอีกรอบนึง ยังไงเนี่ย มันไม่ติด อ๋อ มันมีเปอร์เซ็นต์ในการติดด้วย 30% เอ้า อ๋อ อยู่ในถ้ำไม่เป็นไร แต่ฝนฟ้าคะนองมากๆ ตอนนี้มีรูปจมูกขึ้นที่มุมซ้ายบน เมื่อกี้เราตากฝนมาไง เฮ้ย เดี๋ยวทำอาหารก่อน ไฟจะดับ ไข่ทอด ไข่ทอด อร่อย กินไข่ กินไข่ อ๋อ นี่ไง เนื้อใกล้จะเน่าแล้ว เนื้อดิบเนี่ย มันขีดแดงแล้วเนี่ย เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยเก็บมาหลายวันละ เราต้องเอาย่าง พอย่างเสร็จมันก็อยู่ได้อีกกี่วันอะ Will spoil in 4.8 day นี่ไง จะเน่าในอีก 4.8 วัน ก็อยู่ได้นานอยู่นะ ไข่อยู่ได้อีก 6 วัน ไข่ดิบ อันนี้อยู่ได้ 2 วัน เนื้อหมาหูสั้นเนี่ย ตอนนี้เราอิ่มแล้วอะ แต่เราหิวน้ำมาก มันมีตวงน้ำฝนได้นะ นี่ไง Wooden Rain Water Collector มันใช้ของในการคราฟเยอะมาก นอนไปทั้งอย่างนี้แหละ จะเช้าแล้วเนี่ย สัก 3 ชั่วโมงก็ได้อะ หิวน้ำมากๆ ต้นนี้หมดแล้วอ่ะ ไม่รู้ว่าอีกกี่วันมันจะเกิด มีต้นไม้ ตรงนู้นอ่ะ ไม่รู้มีต้นมะพร้าวไหม เราจะค่อยๆเดินไป วิ่งได้ไหม ก็วิ่งได้อยู่ มี โอ้ย รอดตาย มีกี่ต้น มี2ต้น อันนี้มีกี่ลูก นี่มี2ลูก เอามา เอามา แล้วก็คราฟเลย คราฟ2อันไปเลย แล้วก็กิน ฝับ ฝับ รอดตาย ขึ้นมาครึ่งหนึ่ง กินอีก กินอีก ต้นนี้น่าจะมีอีก2ลูก โอเค เก็บมา ดาบจะพังแล้ว มีดจะพัง มะพร้าวเขียวที่ผ่าแล้ว อีกประมาณ 6.9 วันจะบูด อยู่ได้นานอยู่นะ เควสต่อมามันบอกว่า อันที่เรายังไม่ได้ทำอะนะ ผ้าพันแผล ผ้าพันแผลอันนี้ ใบตองมีละ craft เลยแล้วกัน อ๋อ ต้องไป craft ที่แคมป์ไฟ มันต้องการแคมป์ไฟ อีกอันนึงที่ต้องทำก็คือ หอกไม้ wooden spear มันต้องใช้กิ่งไม้ยาวๆ เก็บได้จากต้นอะไรสักอย่างหนึ่ง อาจจะต้องไปหาในป่า เราไป craft อันนี้ก่อน craft ผ้าพันแผลก่อน จุดไฟไม่ติด จุดไฟครั้งที่2 ไม่ติด ครั้งที่3 ไม่ติด อ้าว ไอตัวจุดไฟพัง เราต้องคราฟไอตัวจุดไฟใหม่ ใช้กิ่งไม้2อัน ปั๊บ แล้วก็จุดไฟ ติดไหม เอ๊ะ แล้วทำยังไงนะ คราฟไอ้นี่ คราฟไอ้ผ้าพันแผล ปึ๊บ โอเค เหลืออีกอันนึงก็คือ spear จะค่ำแล้วล่ะ เราต้องนอนก่อน นอนไป โอ้โห 13 ชั่วโมง เช้าเลย ปึ๊บ เรียบร้อย เอาละครับ สำหรับ part นี้ก็มีเพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวเราจะไปหาของมา craft หอกไม้ และแล้วมันก็เกิดขึ้นมาใหม่ เจ้าแมงป่องในถ้ำ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ